สวัสดีครับ ผมโชติพงษ์ จุนสุวรรณ นักศึกษามหาวิทยาลัยพิษณุโลก รหัสประจำตัว 6479011120 วันนี้จะมาแนะนำหนังสือ STRATEGIC MANGEMENT เล่มนี้ครับ การบริหารเชิงกลยุทธ์ ของศาสตราจารย์ดร.สมชาย พกษภาสวิวัฒน์ ครั้งนี้ก็ตีพิมพ์ครั้งที่ 21 ครับ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เขียนกว่า 20 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการแก้ไข หรือดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีเขียนให้สอดคล้องกับยุคสมัยเฉยๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคม การเมือง เทคโนโลยี การบริหารต่างๆนะครับ การบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่รองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ ซึ่งใช้ได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันนะครับในเรื่องของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ซึ่งแนวคิดก็คือเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ก็จะแบ่งเป็น 3 อย่างนะครับ ก็จะเป็นเชิงเทคนิค หรือว่าเชิงปฏิบัติการ ก็จะเช่นการตัดสินใจในการบริหารจัดการในองค์กรนะครับ หรือการซ่อมอะไรต่างๆในองค์กร ก็คือเป็นเทคนิคต่างๆที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ต่อมาก็เป็นเชิงบริหารนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องการเงิน สินค้าคงคลัง หรือจะเป็นเรื่องบุคคล ต่อมาก็จะเป็นเชิงกลยุทธ์ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของธุรกิจ ซึ่งในเชิงกลยุทธ์เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของธุรกิจ ซึ่งอย่างภายนอกเนี่ยครับ ก็จะเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจสังคม การเมืองอุตสาหกรรม ซึ่งส่งผลในลักษณะทั้งโอกาสและภยันตราย ตลอดจนเป็นการวิเคราะห์สภาพปัญหา สภาพแวดล้อมภายใน เพื่อหาจุดแข็งและจุดอ่อนขององค์กร ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงองค์ประกอบในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องมีการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจ การเมือง สังคม ที่จะส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยเป้าหมายเนี่ยเพื่อให้องค์กรปรับตัว และเตรียมตัวในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ยกตัวอย่างปัจจุบันก็จะเป็นพวกแป้งหรือว่าแชมพูเด็กเนี่ยครับ ต้องมีการปรับกลยุทธ์ในธุรกิจนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็ เด็กอาจจะลดลง หรือในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไป จะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ องค์ประกอบต่อมาก็ต้องมีการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายในองค์กร เช่นในเรื่องบุคลากร ระบบการเงิน คอมพิวเตอร์ ค่านิยม หรือวัฒนธรรมองค์กร เพื่อหาจุดแข็งและจุดอ่อนขององค์กร องค์ประกอบต่อมาก็เป็นการวางแผน ซึ่งแผนนะครับจะมีอยู่ 3 ระยะ ก็คือระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ซึ่งแต่ละแผนเนี่ยต้องมีความสอดคล้องกัน โดยแผนระยะยาวนะครับจะเป็นลักษณะแผนทิศทางในการดำเนินงาน ส่วนแผนระยะกลางและระยะสั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง และเป็นแนวทางที่สามารถวัดผลได้ หรือที่เราเรียกว่า KPI องค์ประกอบที่ 4 การวางแผนเชิงกลยุทธ์ เป็นการวางแผนอย่างมีระบบและมีขั้นตอน ก็ยกตัวอย่างเช่น การอบรมในองค์กรนะครับ ก็ต้องมีความสอดคล้องกับภารกิจขององค์กร และองค์ประกอบสุดท้าย การวางแผนเชิงกลยุทธ์ ต้องเป็นการวางแผนที่สามารถปฏิบัติได้จริงครับ ซึ่งแผนเนี่ยต้องเป็นแผนที่ทำได้ ไม่ใช่เป็นแผนที่อยากได้นะครับ เรื่องต่อมาก็จะเป็นปัจจัยที่กำหนดความสำเร็จและล้มเหลวในการวางแผนเชิงกลยุทธ์ อย่างแรกต้องเป็นแผนที่ประสานกันระหว่างผู้บริหารและพนักงาน ซึ่งจะมีลักษณะทั้งจากล่างขึ้นบนและจากบนลงล่าง รวมถึงมีการ brainstorm ซึ่งแผนส่วนมากเนี่ยครับจะเป็นในลักษณะที่ผู้บริหารสั่งการลงมา หรือจากบนลงล่าง ซึ่งทำให้ผลลัพธ์เนี่ยไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือกำหนดไว้ ต่อมาก็ผลจากการขาดข้อมูลข่าวสาร ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ภาพเศรษฐกิจการเมืองสังคม หรือเรื่องต่างๆนะครับ ต่อมาก็ขั้นตอนการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนั้นนะมีความล้มเหลว หรือมันเนื่องมาจากการมีอคติ หรือว่ามีการเมืองในองค์กร หรืออาจใครไม่ถูกกับใครทำให้ในขั้นตอนนี้ครับก็ไม่ได้จุดแข็งจุดอ่อนตามจริงของสภาวะขององค์กร และสุดท้ายจากค่านิยมและวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีค่านิยมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงการบริหารเชิงกลยุทธ์ ซึ่งการบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็มีแนวคิดหมายถึงเป็นกระบวนการในการตัดสินใจที่มีลักษณะสำคัญ โดยต้องมีความสัมพันธ์กับขอบเขตของธุรกิจ ซึ่งมีทิศทางไปทางไหน จะทำอะไรขยายไปถึงไหน ต้องมีการดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม การเมือง อุตสาหกรรม รวมถึงเห็นโอกาสและภยันตรายที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า ต่อมาก็เป็นการตัดสินใจ ดำเนินธุรกิจบนความเข้าใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในการใช้ทรัพยากร การบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับค่านิยมและความคาดหวังขององค์กร และเกี่ยวข้องกับทิศทางในระยะยาวของธุรกิจ ต่อมาระดับของกลยุทธ์นะครับ ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสม และสามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม โดยคำนึงถึงจุดแข็งและจุดอ่อนขององค์กรในด้านต่างๆ โดยแบ่งด้วยกันเป็น 3 ระดับ ระดับที่1ครับกลยุทธ์ระดับองค์กรหรือกลยุทธ์เชิงทิศทาง 2. กลยุทธ์ระดับธุรกิจหรือการแข่งขัน 3. กลยุทธ์ระดับปฏิบัติการ ซึ่งหมายถึงเทคนิคการตลาด การจัดซื้อ การผลิตต่างๆ ซึ่งต่อไปก็จะพูดถึงกระบวนการและลักษณะการดำเนินงานกลยุทธ์ โดยกระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยมีอยู่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ เป็นการวิเคราะห์ภายนอกองค์กร และภายในองค์กร รวมถึงวิเคราะห์ทัศนคติและค่านิยม รวมถึงวัฒนธรรมขององค์กร เป้าหมายก็เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางเชิงกลยุทธ์ขององค์กร ขั้นตอนที่ 2 ทางเลือกเชิงกลยุทธ์ เป็นการกำหนดแนวทางหรือทางเลือก ซึ่งเป็นการกำหนดทิศทางทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวขององค์กรเนี่ยไปสู่อนาคต และมีการประเมินเชิงกลยุทธ์เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดต่อองค์กร และการเลือกกลยุทธ์เนี่ยครับต้องทำมาภายหลังจากการประเมินข้อดีข้อเสียของทางเลือกกลยุทธ์ ขั้นตอนที่ 3 การนำกลยุทธ์ไปปฏิบัติก็เป็นการวางแผนใช้ทรัพยากร การหาเงิน การกำหนดบุคลากร การสร้างโรงงานหรือเครือข่าย การกำหนดระบบบริหาร และระบบสารสนเทศในองค์กร ต่อมานะครับก็เป็นการบริหารเชิงกลยุทธ์กับการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม หมายถึงการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม การเมือง พฤติกรรมผู้บริโภค โดยเราเนี่ยครับสามารถแบ่งขั้นตอนในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกได้ โดยเป็นการกำหนดสภาพแวดล้อม เป็นการกำหนดปัจจัยสภาพแวดล้อมใจมหภาค เช่นเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ปัจจัยคู่แข่ง และปัจจัยพฤติกรรมผู้บริโภค ซึ่งต้องมีการประเมินลักษณะของปัจจัยสภาพแวดล้อม และวิเคราะห์โครงสร้างการแข่งขันทางธุรกิจ ซึ่งหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เนี่ยก็คือ 5 พลังแห่งการแข่งขัน ซึ่งก็คือ 1 คู่แข่ง 2 พลังของผู้ซื้อ 3 พลังของซัพพลายเออร์หรือผู้ที่นำวัตถุดิบมาให้เราเนี่ยครับ ต่อไปก็เป็นสิ่งที่จะกลายเป็นคู่แข่งในอนาคต และ 5 โครงสร้างของอุตสาหกรรมมีคู่แข่งมากน้อยเพียงใด และเราต้องมีการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค วิเคราะห์ถึงตำแหน่งในการแข่งขันธุรกิจ และวิเคราะห์โอกาสและภยันตราย ซึ่งขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยครับเพื่อเป็นการที่นำไปสู่การวางแผนทิศทางเชิงกลยุทธ์ขององค์กรและธุรกิจ เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ ก็เมื่อมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกไปแล้วนะครับ ก็ต้องมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน ซึ่งก็หมายถึงเป็นการพิจารณาองค์ประกอบที่อยู่ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ทรัพยากรมนุษย์ เทคโนโลยี โครงสร้างองค์กร ค่านิยมองค์กร หรือวัฒนธรรมองค์กร โดยพิจารณาว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้ว เหนือหรือด้อยกว่าคู่แข่ง ซึ่งถ้าเหนือกว่าก็คือจุดแข็ง ถ้าด้อยกว่าก็คือจุดอ่อน ซึ่งการพิจารณาจุดแข็งจุดอ่อนขององค์กรมีข้อสังเกต 3 ประการ 1. ต้องมีข้อมูลคู่แข่งเพื่อการเปรียบเทียบ 2. ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าดัชนีตัวชี้วัดหรือ KPI 3. ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่สำคัญต่อความสำเร็จ ซึ่งการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในเพื่อวิเคราะห์ถึงศักยภาพเชิงธุรกิจบนพื้นฐานจุดแข็งจุดอ่อนขององค์กร โดยนำมาวิเคราะห์ร่วมกับสภาพแวดล้อมภายนอกเพื่อเป็นการกำหนดตำแหน่งและทิศทางเชิงกลยุทธ์ต่อไปครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากหนังสือ STRATEGIC MANGEMENT การบริหารเชิงกลยุทธ์เล่มนี้นะครับ ไว้พิจารณาในการอ่าน ผมว่าเป็นหนังสือที่ควรอ่านนะครับ อ่านไปนี่ได้ความรู้เรื่องทฤษฎี การบริหารสมัยใหม่ การบริหารเชิงกลยุทธ์ ซึ่งธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ ก็ควรจะศึกษาไว้ รวมถึงมีกรณีศึกษาทฤษฎีต่างๆ ซึ่งอัดแน่นภายในหนังสือเล่มนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ